ฮายสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ห่างหายไปหลายมื้อพี่น้องบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะคะ <laughs> เพราะว่าอันเสียงเปลี่ยนๆพี่น้อง พอดีอัน สองสามมื้อว่าหันเป็นหวัดพี่น้อง <laughs> เป็นไงพี่น้องสุขภาพดีทุกคนบ่คะให้พี่น้องมีสุขภาพทุกเอ่อดีทุกคนนะคะให้พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เป็นหวัดพี่น้องเลยบ่ได้มาเฮ็ดคลิปอัน ไปเที่ยวคลิปตำบักหุงให้พี่น้องเบิ่งหลายอาทิตย์ เป็นอาทิตย์อยู่พี่น้อง มื้อนี้เลยเอ่อสิส่วงๆแหน่ ก็เลยว่าสิมาเฮ็ดเมนูง่ายๆ เมนูแซ่บๆให้พี่น้องอยากกินนำนะคะ หูอื้อพี่น้องเว้าบ่ค่อยได้ยิน <laughs> พี่น้องได้ยินว่าเสียงดังบ่ อันเมนูอัน ข้าวผัดปลากระป๋องนะคะ ว่าสิอั่นเฮ็ดข้าวผัดปลากระป๋องข้าวเตรียมไว้แล้วนะคะบักพริกคืออยากกินเผ็ดๆพี่น้อง อยากกินเผ็ดๆอันอยากกินตำบักหุ่งแต่ว่าบ่ทันกล้ากินพี่น้อง เลยอั่นสิว่าสิเฮ็ดข้าวผัดปลากระป๋อง ซดน้ำข้าวต้มหลายมื้ออยู่พี่น้อง เห็นเฮ็ดข้าวต้มกินหลายมื้ออยู่ช่วง ช่วงนี้ค่ะมาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะนี่ค่ะใส่น้ำมันลงไปพี่น้อง ใส่น้ำมัน แล้วก็ เมนูง่ายๆพี่น้อง คิดฮอดพี่น้องบ่ได้มาเฮ็ดคลิปหลายมื้อ <laughs> เป็นอาทิตย์แล้วพี่น้องไข้ ถ้าให้น้ำมันมันเดือดจักหน่อยพี่น้อง ถ้าน้ำมันเดือดก่อนค่ะ กระทะกะลอกเบิดแล้วล่ะ ใส่ มาโดนละ นี่ค่ะพอน้ำมันเดือดแล้วอันก็เอาอัน ปลากระป๋องใส่พี่น้อง ใส่ปลากระป๋องลงไป โอ้ยปลาบ่ออกพี่น้อง เมนูง่ายๆพี่น้อง บ่ออกพี่น้อง เอาเอาเอา เอาเขาลงไปพี่น้องแบบนี้ เทเขาลงไปเลยค่ะ ผัดให้มันเข้ากันค่ะพี่น้องคะ ผัดปลากระป๋องค่ะ เมนูง่ายๆกินง่ายๆพี่น้องคืออยากกินเผ็ดๆเลยใส่บักพริก สามสี่หน่วยพี่น้องเลย แซ่บๆนำกันค่ะมื้อนี้ หิวข้าวพี่น้องกินข้าวต้มหลายมื้อแล้วค่ะ <laughs> เป็นหวัด ยากลูกกับปานนั้นย้านลูกติดหวัดก็ใส่อั่นผ้าปิดจมูกไว้แต่ว่าน้องสกายนี่เบิ่งทรงคือสิติดหวัดนำแม่ล่ะมักกอดมักเฟียแม่ เวลานอนบ่กอดบ่เฟียบ่ได้พี่น้อง นี่ค่ะ แฮ่งย้านลูกติดหวัดลูกก็เลยสิติดนำน้องสกายเบิ่งทรงเป็นติดแล้วล่ะพี่น้อง ที่โตนลูก พยายามนอนนอนห่างๆลูกน้องเอ่อน้องสกายก็บ่ยอมมักนอนเฟียนอนกอดแม่พี่น้อง แต่ฉันก็นอนบ่หลับน้องสกายอะ มีหยังหลายพี่น้อง ข้าวผัดปลากระป๋องธรรมดาธรรมดาแต่ว่าแซ่บพี่น้อง ง่ายๆอาหารง่ายๆค่ะน้องเอ็กเซนเดอร์กับน้องสกายกำลังนอนหลับค่ะทุกคนค่ะก็เลยมีเวลาได้เฮ็ดอันกับข้าวกินเสียงแหบบ่พี่น้องได้ยินเสียงบ่ <laughs> เสียงเป็นแหบๆเพราะว่าอันเป็นหวัดอยู่ บ่ได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งหลายมื้อค่ะ กำลังผัดพี่น้อง เมนูง่ายๆพี่น้องแต่ว่าแซ่บ นี่ค่ะแล้วแล้วเราก็ปิดแก๊สตักใส่จานโลด อยากกินเผ็ดๆอยากกินตำบักหุ่งพี่น้อง อยากกินตำบักหุ่งแต่ว่าอั่นกินบ่ทันได้ไข่ค่ะ ซดน้ำข้าวต้มอยู่หลายมื้อ เลยบ่ได้มาเฮ็ดคลิปอั่น ให้พี่น้องเบิ่งเป็นอาทิตย์ <laughs> คิดฮอดกันบ่คะพี่น้องคะ นี่ค่ะแล้วแล้วเราก็ตักใส่จานเลยค่ะ ใส่บักพริกสามหน่วยอยากกินเผ็ดๆสวงๆ กินข้าวต้ม มื้อเช้าก็กินข้าวต้มน้องสกายก็กินข้าวต้ม เสียงแหบเสียงเปลี่ยนเลยพี่น้องคะ ค่ะ ง่ายๆค่ะเมนูง่ายๆ ตักก็ให้มันเบิดก่อนค่ะเสียดายมัน เวลาล้างกระทะมันจั่งบ่ล้างยาก โขลกให้มันเบิดพี่น้อง เสียดายข้าวข้าวอยู่นี่แพงเด้ สอบหนึ่งนี่บ่แม่นสอบอันนี้เด้สอบยี่สิบห้าโล เดี๋ยวนี้ราคาขึ้นข้าวของแพงค่ะพี่น้องคะข้าวไทยก็แพงข้าวลาวก็แพงพวกประเภทข้าว อาหาร ที่เราอยากเรากินบ่แม่นอาหารอั่นอันนี้แพง ผักก็แพงข้าวก็แพงค่ะ ยี่สิบห้าโลถุงน้อยน้อยหนึ่งเบิดเงิน เกือบสามพัน เงินไทยค่ะ แต่ว่าถ้าเงินเขามันก็บ่บ่แพงหรอกนี่ค่ะพี่น้องคะ หน้าตาเมนูของเราอั่น ข้าวผัดปลากระป๋องค่ะง่ายๆพี่น้อง เมนูง่ายๆแต่ว่าแซ่บค่ะพี่น้องค่ะนี่มาซิมเบิ่งเลยค่ะ มามาค่ะมากินนำกันค่ะทุกคนค่ะ มามาพี่น้องมากินนำกันจ้า เสียงแหบเนี่ยพี่น้อง <laughs> ตั้งแต่อันฝืนไข่ <laughs> ตั้งแต่ฝืนไข่ค่ะ <laughs> เสียงเลยแหบๆอยากกินเผ็ดๆอยากกินตำบักหุงบ่ทันกล้ากินค่ะ อัน เป็นหวัดอยู่ก็เลยบ่ทันนั่นกล้ากินบักหุง ก็เลยอันมาผัดข้าวผัดปลากระป๋องกินใส่บักพริกพี่น้องบางเดียวบักพริกบักพริกใส่สามหน่วยมาซิมเบิ่งพี่น้องมาซิมนำกันสิแซ่บบ่ มันฮ้อน อืม แซ่บพี่น้อง โอ้ยเผ็ด เผ็ดบักพริก กินเผ็ดๆส่วงๆพี่น้อง เมนูง่ายๆพี่น้องข้าวผัดปลากระป๋องค่ะ พี่น้องลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ แซ่บแซ่บ อยากใส่เผ็ดก็ใส่บักพริกสิได้หลายแหน่จึงส่วง จังส่วงพี่น้องใส่บักพริกหลายๆ หน้าตาเมนู ค่ะ อืม น้องสกายกับน้องเอ็กซ์เนอร์กำลังหลับ แล้วมีเวลามาเฮ็ดกินพี่น้อง ค่ะพริก ใส่พริกเข้าไปนำจังส่วงพี่น้อง กินเผ็ดๆส่วงๆค่ะ แซ่บอยู่พี่น้อง ค่ะตักใส่บักพริก กินเผ็ดๆไหลห่อนท้องได้แบบนี้ <laughs> สิเจ็บท้อง <laughs> ข้าวหมกใหญ่หรอกพี่น้อง แซ่บค่ะ ข้าวผัดปลากระป๋องพี่น้องเมนูง่ายๆ กินง่ายๆ กินง่ายๆค่ะ ข้าวเดียวบ่ถึงห้านาทีจวดๆใส่ข้าวเดียวพี่น้อง อยากกินเป็นเผ็ดๆส่วงๆอยากกินตำบักหุ่งบ่กล้ากินไข่อยู่ อย่ามันผิดไข่พี่น้อง ค่ะ แซ่บอยู่พี่น้อง ปากติดเปื้อนนะ อันไข้อยู่ก็ได้เบิ่งลูกง่อมๆนี่พี่น้อง มันบ่มีไผเบิ่งซอย เนื่องอยู่กันสองคนนั่น ผัวเมียเนาะพี่น้องเนาะ พ่อแม่ก็อยู่ทางหนึ่ง อืมแฮ่งย้านลูกติดไข้พี่น้องเอ้ย ไข้ลุกบ่ขึ้นก็ยังได้เบิ่งอันลูกเบิ่งเต้าอยู่พี่น้องสามีก็เฮ็ดแต่งานสามีไปเฮ็ดแต่งานพี่น้อง อืมอยู่ผู้เดียวสองคนผัวเมียนี่ล่ะความลำบากความลำบากมันก็มีอยู่หั่นละ <laughs> ความทุกข์ความลำบากก็มีอยู่แต่ว่าแฮ่งบ่เว้า บ่เว้าหลายพี่น้อง นี่พี่น้อง อันนั้นเฮา ข้าวผัดปลากระป๋องเมนูง่ายๆ เอาเด้อพี่น้อง หากระดาษก่อน กินข้าวต้มอยู่หลายมื้อพี่น้อง กระดาษน้องก็สกายเล่นกระดาษทิชชู่มุนเบิดพี่น้อง น้องสกายเล่นกระดาษทิชชู่มื้อเช้านี้ ข้าวผัดปลากระป๋องแซ่บๆพี่น้องเฮ็ดง่ายๆข้าวผัดปลากระป๋องค่ะพี่น้องค่ะ ใส่บักพริกบักหลายหนึ่งใส่บักพริกสามหน่วยพี่น้อง ไข่อยากกินเผ็ดๆพี่น้องก็เลยอันเฮ็ดข้าวผัดปลากระป๋องใส่บักพริกกินเมนูง่ายๆพี่น้องแต่ว่าแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดเมนูง่ายๆแต่ว่าเป็นแซ่บ บักพริกพี่น้องพริกบักหลายหนึ่งใส่สามหน่วย อยากกินเผ็ดอยากกินตำบักหุ่งกินบ่ทันได้พี่น้องไข้ <laughs> เสียงเปลี่ยนเสียงแหบเบิดพี่น้องค่ะ ไข้ ไข้ปานใดก็ต้องได้เบิ่งลูกเบิ่งเต้าพี่น้องแม่นไข้ลุกบ่ขึ้นก็ต้องได้เบิ่งลูกเบิ่งเต้า เพราะว่าอั่น อยู่สองคนผัวเมียบ่มีไผเบิ่งผัวก็เฮ็ดงานพี่น้อง เจ้าของไข้ อืมแฮ่งย้านติดอั่นลูกติดหวัดนำอยู่พี่น้องเอ้ยน้องสกายนี่กำลังมีอาการนี่คิดว่าสิติดแล้วล่ะนี่ พี่น้องคะ เสียงแหบห่างหายหลายอาทิตย์พี่น้องบ่ได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง อืม เงาเหรอพี่น้อง น้องเล็กเซนเดอร์กับสกายกำลังนอนหลับพี่น้องค่ะ เลยได้มีเวลาเฮ็ดกินกินข้าวต้มอยู่หลายมื้อพี่น้อง กินข้าวต้มอยู่สามสี่มื้อนี่เสียงยังแหบๆอยู่พี่น้อง <laughs> ยังบ่มีเสียง บักพริกพี่น้องนี่กินเผ็ดๆใส่บักพริกสามหน่วย ยืนกินคือเก่าแล้วพี่น้อง อยากกินเผ็ดๆพี่น้อง ว่าสิตำบักหุ่งก็เลยบ่ทันกล้ากินพี่น้องย้านพิษไข้ค่ะ เมนูง่ายๆพี่น้องได้ว่าแซ่บ ข้าวผัดปลากระป๋องเมนูง่ายๆค่ะเฮ็ดกินง่ายๆพี่น้อง ซ้ำลูกนอนหลับ อยู่สองผัวเมียพี่น้องเวลาเจ็บ เวลาไข้มาบ่มีคนเบิ่งลูกให้ แม่นลุกบ่ขึ้นก็ต้องได้เบิ่งลูกพี่น้องหาข้าวหาน้ำ หานมเอาลูกนอนล้างขวดนมถ้าสิเฮ็ดเวียกแล้วคือเก่าล่ะพี่น้อง อืม ยังได้เบิ่งลูกเบิ่งเต้าคือเก่าล่ะแม่นลุกบ่ขึ้นก็ได้เพราะว่าอยู่สองคนผัวเมียผัวก็ไปเฮ็ดงานเนาะสามีไปเฮ็ดงานเมียก็อยู่บ้าน แซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องค่ะ มาค่ะแซ่บๆนำกัน ข้าวผัดปลากระป๋องใส่บักพริกบักพริกสามหน่วย บ่มีเสียง <laughs> น้ำแซ่บก็เบิดบ่ทันได้ไปซื้อน้ำแซ่บ บ่ได้กินน้ำแซ่บบ่แต่ก่อนเป็นหวัดพี่น้องบ่ส่วง <laughs> นี่ค่ะบักพริก เมนูง่ายๆพี่น้องแต่ว่าแซ่บ อืมนี่ล่ะพี่น้อง อันอยู่นี่นั่นเขา อัน สิบ่อยากให้ใช้น้ำมันล่ะพี่น้องเอ้ยอยู่นี่ เพราะว่าเขาบ่ต้องการรับรับน้ำมันจากกัน ประเทศอื่นเขาบ่ต้องการซื้อน้ำมันจากกันหม้องอื่นมาพี่น้อง เขารณรงค์ให้ใช้อันเขาสิรณรงค์ให้ใช้อันรถไฟฟ้าล่ะพี่น้อง เขาบ่อยากซื้อน้ำมันจากหม้องอื่นมา เขาอยากลด ค่าใช้จ่ายเขาสิอั่นกำลังผลิตรถเขาผลิตแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันแพงอยู่ อันรถไฟฟ้าพี่น้อง ถ้าถ้าตอนนี้ช่วงนี้ถ้าไผซื้อรถไฟฟ้าอยู่นี่นั่นเขาสิคืนภาษีให้ สิบพันพี่น้อง รถไฟฟ้าอยู่นี่ก็ อยู่ประมาณ หกสิบพันประมาณนี้ล่ะพี่น้องแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อคือกัน เขาสิบ่อยากให้ใช้น้ำมันล่ะพี่น้องเขาสิเซาอั่น เขาสิเซาซื้อน้ำมันจากหม้องอื่นพี่น้องเขาอยากให้อั่น คนประเทศเขา ใช้ไฟฟ้า แทนน้ำมัน ใช้รถไฟฟ้าพี่น้องอืออย่างนี้เขาก็กำลังโปรโมทพี่น้องถ้าไผซื้ออั่นรถไฟฟ้า เขาสิคืนภาษีให้เอ่อสิบพัน อ่าสมมุติว่าเราซื้อรถหกสิบพันเราก็สิได้คืนเงินคืนอั่นสิบพันพี่น้องมันก็เหลือมันก็เหลืออยู่ห้าสิบพันที่เราต้องผ่อนเขาพี่น้อง อืมสิเป็นประมาณนั้นพี่น้อง เขาบ่อยากให้อั่นคนประเทศเขาอั่นใช้น้ำมันแล้วพี่น้องเขาสิเปลี่ยนนโยบายประเทศเขาล่ะเพราะว่าเขาบ่อยากอั่น รับซื้อน้ำมันจากหม้องอื่นเข้ามานะพี่น้องเขาจะลดต้นทุน ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ข่าวเขาเบิ่งตามข่าวแล้วพี่น้อง <laughs> อู้แต่ว่าแพงอยู่ได้หกสิบพัน อันเขาภาษีจ่ายคืนก็สิบพัน รถคันหนึ่งเนาะ สิบพันก็สิเหลืออยู่ห้าสิบพันมันก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนำพี่น้องมันอาจ บางรุ่นบางยี่ห้อก็อาจจะมีราคาที่สูงที่แพงกว่านี้พี่น้อง อืม รัฐบาลเขาจ่ายเงินคืนให้ตัวพี่น้อง ไผซื้อรถไฟฟ้า เขากำลังรณรงค์ อยากให้อั่นคนหันมาใช้รถไฟฟ้าแทนน้ำมันพี่น้อง เนาะข้าวผัดใส่บักพริกกินไปหลายหน่วยแล้วสิแสบท้อง <laughs> บักพริกพี่น้อง ยืนกินคือเก่าแล้วพี่น้อง กินเผ็ดๆคือสิส่วงคิดว่า วัด กินแล้วสิไปนอนจักคราวซามลูกนอนพี่น้องคะ หาน้ำกันพี่น้อง นี่ค่ะมาทักทายพี่น้องบ่ได้อั่น บ่ได้เห็นพี่น้องโดนคิดฮอดพี่น้อง <laughs> บ่ได้เฮ็ดคลิปเป็นอาทิตย์พี่น้อง บ่ได้ไปเที่ยวไส อัน เมื่อวานหิมะตกพี่น้อง เขาอากาศร้อนหลายแต่ว่าอันยังหิมะตกเอ้าไผละปิดหน้าคือปิดแน่นแท้ เขาอากาศร้อนล่ะ แต่ว่าหิมะยังตกอยู่พี่น้อง เดี๋ยวก็ร้อน เออเมื่อวานร้อนมื้อนี้หนาวจังซี้นะเมื่อวานหิมะมื้อนี้ก็แดดร้อนจังซี้สิเป็นแนวนี้พี่น้องอากาศอยู่นี่ ยกขวดโลดพี่น้อง <laughs> ขวดนี้บ่ให้คนกินนำเดี๋ยวสิติดหวัดกันเสี่ยงไว้ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยว มาคุยนำพี่น้องพอสมมาพาควรเดี๋ยวสิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าสิมาคุยให้พี่น้องฟังอีกหาเรื่องมาคุยให้พี่น้องฟังอีกนะคะ ให้พี่น้องกดไลค์กด Subscribe ติดตามนำนะคะ ให้พี่น้องทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ